หลุดภาพจริง OnePlus 15 พร้อมสี Sand Storm และดีไซน์ตัวเครื่องใหม่กับสเปคเต็มแบบครบๆ หลังจากมีข่าวลือออกมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งความแรงจากชิปใหม่ https://phone.com/web/leak-spec-oneplus-15-on-bench-again/395874 และ render ของตัวเครื่อง https://phone.com/web/leak-spec-oneplus-15-on-bench/394651 ในที่สุดเราก็ได้เห็นภาพจริงของ OnePlus 15 ว่าที่สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดกันแล้ว โดยล่าสุดมีการเผยแพร่ภาพ render อย่างเป็นทางการจาก OnePlus และภาพตัวเครื่องจริงจาก DCS https://weibo.com/6048569942/q6dsb99ag ในสีใหม่ล่าสุด Sand Storm ที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ต่างจากรูปนก่อนอย่างสิ้นเชิงนอกจากนี้ยังมีสเปคตัวเครื่องและ teaser ออกมาครบๆเลยด้วย จากภาพที่เปิดเผยออกมาจะมีดีไซน์ของโมดูลกล้องหลังที่ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยเปลี่ยนจากโมดูลกล้องวงกลมขนาดใหญ่ในรุ่นก่อนมาเป็นดีไซน์ที่ดูคล้ายกับ OnePlus 13T 13s ที่มีความเรียบหรูและทันสมัยมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ภาพตัวเครื่องจริงที่หลุดออกมาจาก DCS https://weibo.com/6048569942/q6dsb99ag แหล่งข่าววงในชื่อดังยังได้เผยให้เห็นถึงขอบจอที่บางเฉียบ และการจัดวางปุ่มต่างๆ ทั้งปุ่ม plus key ปุ่มเพิ่มลดเสียงและปุ่ม power ที่ยังคงเอกลักษณ์ของ OnePlus ไว้อย่างครบถ้วน นอกจากสี Sand Storm แล้วยังมีข่าวลือว่า OnePlus 15 จะมีสีอื่นๆ ให้เลือกอีกด้วยได้แก่ Mist Purple และ Absolute Black ในส่วนของสเปค OnePlus 15 ก็จัดเต็มสมกับเป็นสมาร์ทโฟน เรือธงคาดว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอ OLED ที่มีอัตรา refresh สูงถึง 165 Hz และขอบจอที่บางเฉียบเพียง 1.15 มิลลิเมตรขับเคลื่อนด้วยชิปประมวลผลรุ่นล่าสุดอย่าง Snapdragon 8 Elite Gen 5 ที่ลื่นไหล และทรงพลังในทุกๆ ด้านและแบตเตอรี่ที่มีขนาดใหญ่ถึง 7000 mAh รองรับชาร์จเร็ว 100W แบบมีสาย และ 50W แบบไร้สาย นอกจากนี้ยังมีข้อมูลจาก DCS https://weibo.com/6048569942/q6dsb99ag เพิ่มเติมอีกว่า OnePlus 15 จะมีแรมและความจุให้เลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นแรม 12 GB 256 GB 12 GB 512 GB 16 GB 256 GB 16 GB 512 GB และ 16 GB 1 TB ตัวกล้องของ OnePlus 15 ก็ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่เช่นกัน โดยคาดว่าจะมาพร้อมกับกล้องหลัง 3 ตัวประกอบด้วยกล้องหลักความละเอียด 50 MP พร้อมกันสั่น OIS กล้อง Periscope จาก Samsung JN5 ความละเอียด 50 MP และกล้อง Ultra WIDE โดยตัว OnePlus 15 จะทำงานบนระบบ ColorOS 16 พื้นฐานของ Android 16 สำหรับเวอร์ชันที่วางจำหน่ายในประเทศจีน และ OxygenOS 16 สำหรับเวอร์ชันที่วางจำหน่ายทั่วโลก สำหรับกำหนดการวางจำหน่าย OnePlus 15 ได้เริ่มเปิดให้พรีออเดอร์แล้ว ในประเทศจีน และคาดว่าจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเดือนตุลาคม ที่จะถึงนี้ส่วนการเปิดตัวในตลาดโลกคาดว่าจะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายน หรือธันวาคมปีนี้ ที่มา Gizmochina https://www.gizmochina.com/2025/09/28/oneplus-15-official-images-live-shot/